เจ้านายคะ วันนี้พี่ขอลางานนะคะ พอดีพี่จะไปร่วมงานแต่ง ญาติลูกพี่ลูกน้องที่ต่างอำเภอน่ะ
คุณรู้ใช่ไหมวันนี้วันเสาร์ ลูกค้าที่ร้านเราเยอะขนาดไหน ที่ช่วงนี้พนักงานก็ไม่พอ คุณจะมาลากระทันหันอย่างนี้ได้ยังไง
ไม่รู้ล่ะค่ะ ยังไงวันนี้พี่ก็ต้องลา พี่ทำงานไม่ได้จริงๆค่ะ
คุณฝากซองไปก็ได้นี่ ไม่เห็นจำเป็นต้องไปด้วยตัวเองเลย วันนี้อ่ะวันหยุด ลูกค้าที่ร้านเราเยอะ ถ้าคุณไม่อยู่อ่ะเพื่อนร่วมงานอ่ะเขาจะรับลูกค้าไหวได้ยังไง พนักงานไม่เพียงพอ เราก็ต้องเสียลูกค้า แล้วทางร้านเนี่ยต้องสูญเสียรายได้เท่าไหร่ คุณเคยคิดเรื่องนี้บ้างไหม
พี่ก็เป็นแค่พนักงานธรรมดาคนหนึ่ง พี่ไม่จำเป็นต้องมารับรู้เรื่องพวกนี้ ยังไงพี่ก็ต้องไปร่วมงานแต่งงานให้ได้ ถ้าพี่ไม่ไปนะ ญาติทั้งพี่เขาจะโกรธจะเกลียดพี่ แถมไม่พอจะนินทาพี่ตลอดทั้งชีวิตเลยแหละ
ถ้าคุณลาวันนี้ ผมจะหักค่าแรงคุณ3 เท่า
อะไรนะคะเจ้านาย เจ้านายจะมาหักเงินพี่ถึง3แรงไม่ได้นะคะ ทำงานที่เนี่ย คือไม่ต้องมีญาติพี่น้องเลยใช่ไหมคะ อ๋อ หรือเจ้านายไม่มีญาติพี่น้องเลย ไม่ใช่สิ เมื่อก่อนเจ้านายก็ไม่ใช่คนแบบนี้นะคะ
หักค่าแรงคุณเนี่ย มันไม่ใช่จุดประสงค์ของผม แล้วอย่าเอาเมื่อก่อนมาเปรียบเทียบกับเรื่องตอนนี้ ไม่มีใครเหมือนเดิมตลอดไปหรอก คนเรามันต้องเปลี่ยนแปลง และที่คุณมาลางานกระทันหันแบบนี้ คุณจะให้ผมไปหาใครที่ไหนมาแทนคุณ การที่คุณออกมาทำงานเนี่ย ไม่ใช่จะเห็นใจแต่ญาติพี่น้องคุณอย่างเดียว คุณต้องเข้าใจหัวอกคนที่จ่ายเงินเดือนให้คุณด้วย